สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับปิดตำนานความยิ่งใหญ่ ไร้พ่าย 51 นัดครับ หลังจากที่นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโรปาลีก พบกับอัตแลนตาแล้วพ่ายแพ้ไปหมดรูปเลยครับ 3-0 มาดูรายละเอียดครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง การแข่งขันครับฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศครับเตะกันที่ไอร์แลนด์นะเจอกับทีมยอดทีมจากอิตาลีอย่างอัตแลนตาครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับใช้แผนที่เป็นแผนประจำนั่นแหละครับก็คือ 3-4-2-1 โดยตัวผู้เล่นเนี่ยครับก็จัดแผนเอาของฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วกันนะวันนี้เป็นคลิปที่พูดถึงไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นผู้รักษาประตูเป็นมาเตโควาตรงนี้แหละครับที่หลายคนบอกว่าทำไมไม่ใช้ลูคัสฮาเดกี้ เป็นกัปตันทีมเป็นมือหนึ่งมาตลอดพอถึงรอบชิงทำไมใช้มาเตโควาคนที่พูดแบบนี้แสดงว่าไม่ได้ดูไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาก่อนเลยเพราะถ้วยนี้เนี่ยทางฝั่งซาบิอลอนโซแกให้เด็กคนนี้ลงสนามนะครับนี่คือการเติบโตไปพร้อมกันพร้อมที่จะใช้ผู้เล่นที่ประสบการณ์น้อยกว่าแล้วโตเก็บเกี่ยวแพ้ก็แพ้ไปด้วยกันชนะก็ชนะไปด้วยกันนี่แหละครับคือทีมฟุตบอลเซนเตอร์ฮาฟ3ตัวครับสตานิสิตโจนาธานทาแล้วก็แท็บโซบายืนเป็น3เซนเตอร์กองกลาง2ตัวทางด้านกานิชชาก้าครับคู่กับเอสเกลปาลาซิออสวิงแบ็กฝั่งขวาใช้ฟิล์มปงฝั่งซ้ายใช้อินคาปิเอตรงนี้แหละที่แฟนบอลรู้สึกว่าทำไมไม่ใช้ตัวรุกธรรมชาติทำไมไม่ใช้วิงแบ็กธรรมชาติขออภัยแล้วตัวรุกเนี่ยดันกิลมาโดไปเล่นคู่กับฟอเรนเวิร์ดและกองหน้าตัวเป้าใช้อัตลี่ ในเมื่อในทีมยังมีแพทริกชิกยังมีวิกเตอร์โบนิเฟสอาจจะรวมไปถึงบอคาอินเกเซียสด้วยแต่เราก็คงไม่รู้เหตุผลในใจของชาบีอลอนโซ่ครับไม่รู้เรื่องความฟิตเรื่องของสภาพจิตใจใดๆหรือเปล่าแต่ใครจะกล้าไปสอนหนังสือสังฆราชนี่คือคนที่พาทีมไร้พ่ายมา51นัดนะคุณจะกล้าไปสอนเขาเหรอแต่ว่าสิ่งที่ต้องชื่นชมกลับเป็นทางฝั่งของอัตแลนตามากกว่าครับของกุนซือจิอันเปียโร กัสเปรินีครับวางแผนมาดีมากๆวันนี้ทางด้านของอัตแลนตาเนี่ยกัปตันทีมเป็นจิมซิตี้ครับเพราะว่าทางด้านมาเทนเดอร์ลูนนะเจ็บแล้วลงมาทำหน้าที่ได้ดีอีซักฮีนนี่ก็เหนียวมากๆเล่นเอาฟอเรนเวิร์ดเล่นเอากานิชาก้าเล่นเอาเกมรุกของไบโอเลเฟอร์เนี่ยไปไม่เป็นเลยโคลาซินัสครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของกานิชาก้าเคยเล่นด้วยกันมาที่อาร์เซนอลรู้มือกันดีรู้จักกันดีเอาเกมรุกของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่หมัดเลยครับตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นโคลาซินัสได้ลงนะเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บแต่พอลงมาแล้วสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ลุเจลี่วิงแบ็กฝั่งซ้ายซัปปาคอสซาวิงแบ็กฝั่งขวาทั้งสองคน หยุดเกมรุกของทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซะอยู่หมัดเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งฟิมปงเองหรือว่ากิมันโด อินคาปิเย่ตอนแรกไม่ถนัดที่จะไปเล่นตรงนั้นอยู่แล้ว ก็ผ่าน 2 คนนี้ไม่ได้ คู่กลางของอตาลันตาครับคูปไมเนอร์กับเอเดซอนนี่ โอ้โห คูปไมเนอร์นี่เล่นแบบ อย่างกับว่านัดนี้เป็นนัดสุดท้ายในชีวิต เอเดสัน มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลในชุดโคป้าเนี่ยเข้ามาพัวพันเข้ามาวุ่นวายเข้ามาเกะกะนักเตะของอตาลันตาจนทำเกมรุกกัน ทำเกมรุกกันไม่ได้เลย สกามาก้ายืนค้ำอยู่ในแดนหน้าปีกขวาชาวเดแคทแลปีกซ้ายอเดโมล่าลุกแมนครับนี่คือพระเอกตัวจริงของเกมนี้เล่นบอลแบบนิ่งมากๆในขณะที่ผู้เล่นของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นดูจะมีอาการเกร็งดูจะมีอาการเหนื่อยล้าจ่ายบอลผิดผิดถูกถูกจ่ายบอลเรียกว่าจังหวะมันขาดขาดเกินเกินถ้าเทียบกับฝั่งอตาลันตาเนี่ยทุกอย่างมันดูเป็นไปตามแผนไปหมดมีการ press สูงซึ่งเป็นแผนประจำของกัสเปรินี่อยู่แล้วครับเล่นซับแบบฝั่งกองหลังเนี่ยไปไม่เป็นเลยแล้วยิ่งโกที่ประสบการณ์แหมกลับมาที่เรื่องประสบการณ์อีกแล้วนะโคว่าเนี่ยแกดูจะไม่นิ่งพอโดนไล่โดนเบียดเปิดออกมาตัดเปิดบอลมาแต่ละทีมันก็ไม่เข้าเป้าตามที่ควรจะเป็นแต่พอจังหวะกลับกันพอฝั่งเป็นอตาลันตาบุกเข้ามาครับพวกเขานิ่งพอที่จะจับบอลให้นิ่งซะก่อนไม่จ่ายแบบผีผามไม่จ่ายแบบวัดดวงซึ่งวันนี้เป็นวันที่แปลกของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจ่ายแบบวัดดวงเยอะมากๆนะปกติจะเป็นคนที่จ่ายบอลจะเป็นทีมที่จ่ายไม่ได้กลับมาก่อนจ่ายไม่ได้วนกลับมาค่อยๆทำค่อยๆเคาะค่อยๆหาช่องไปผิดกับวันนี้ครับมันถูกรบกวนด้วยการเล่นแบบบีบเข้าหนักค่อยๆต่อยค่อยๆแบบค่อยๆแซะค่อยๆบีบค่อยๆทำให้ทีมมันเกิดความรำคาญนึกออกไหมอารมณ์เหมือนเรารำคาญแล้วเราเล่นได้ไม่เป็นจังหวะที่เราเป็น แล้ววันนี้นักเตะของเลเวอร์คูเซ่นเป็นอย่างนั้นแทบทั้งหมดเลยไม่แค่นักเตะด้วยผมรู้สึกว่าตัวของชาบี อลอนโซ่ก็ดูสภาพจิตใจมันดูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวยังไงไม่รู้อันนี้อาจจะคิดไปเองแต่การแก้เกมการเปลี่ยนแผนมันดูช้ามันดูไร้พลังงานอ่ะไม่รู้ว่ารู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าครับหลังจากโดนประตูที่1นี่คือช็อตไปเลยนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ช็อตเสร็จแล้วผู้เล่นแต่ละคนยิ่งจ่ายสเปะสปะกว่าเดิมมาโดนประตูที่2เข้าไปอีก เวลาใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงโดนนำก่อน 2-0 ปกติแฟนบอลห้างขายยานะเจอนำ 2-0 เนี่ยจิตใจยังเชื่อว่าจะกลับมาได้ผิดกับนัดรอบชิงที่ผ่านมาไม่รู้สึกแบบนั้นเลยครับรู้สึกว่าลูกเดียวก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าเกมรับของแอตแลนตาเนี่ยเขาเล่นตั้งแต่ปีกของเขาเลยตรงกลางแน่นมากวิงแบ็กสองข้างไปเติม อยู่กับปีกวิงแบ็กกับปีกคู่กันอัดตั้งแต่กองหลังของฝั่งเลเวอร์คูเซ่นมันไปไม่เป็นเลยถ้าถามกันตรงๆแฟนเลเวอร์คูเซ่นบอกว่าไม่เคยใช้แผนนี้แล้วนี่คือแผนที่ใช้ประจำนะแต่ตัวผู้เล่นนั่นแหละครับที่อาจจะสับเปลี่ยนไปบ้างบางทีมันก็มีวันที่ใช้ 4-3-3 เหมือนกันคือชาบี อลอนโซ่เนี่ยเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนแผนไปตามสถานการณ์นะวันที่เจอ กับโรม่าก็ 3-4-3 บางทีก็ 3-4-2-1 อะไรแบบนั้น บางทีก็ขยับฟลอเรนเวิร์ดไปเป็นกองหน้าตัวเป้าคือแผนเขาหลากหลาย ถ้าคุณเห็นเป๊ป กวาร์ดิโอลาเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นยังไง คุณก็จะเห็นชาบี อลอนโซ่แบบนั้นนั่นแหละ วันเจอเวสต์แฮมก็ 3-4-2-1 วันเจอคาราบัก 4-2-3-1 อะไรแบบนี้ มัน flexible มันสามารถดัดแปลงได้ตาม ความเหมาะสม แล้วทุกคนก็สามารถทำได้ แต่เพียงแต่ว่าวันนี้มันทำไม่ได้ไง วันนี้บอกว่าถ้าถอดการอิชาก้าออกเกมจะดีกว่านี้ไหมนะ มันมีคำว่าถ้าหมดแล้วครับ แต่ผลสุดท้ายมันไม่สำเร็จมันก็คือไม่สำเร็จ แต่ถึงจุดนี้มันก็ดีมากเกินไปแล้วไหม จากตอนต้นฤดูกาลผมว่าแฟนบอลของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไม่ได้คาดหวังมาไกลขนาดนี้ด้วย ถูกไหมครับ 12 นัดในยูโรป้านี่ไม่แพ้เลยครับ มาแพ้เอานัดชิงนี่แหละ แล้วมันแพ้ให้กับทีมที่สมควรแพ้ไหมครับอัตแลนตาวางแผนมาดีขนาดนี้ ทีมที่เลเวอร์คูเซ่นผ่านมาในถ้วยนี้มีอะไรครับ มีคาราบัก มีโม มีฮาเกน มันใหญ่พอที่จะก้าวไปคว้าแชมป์ไหมดีสักหน่อยก็คือเวสต์แฮมครับ แชมป์คอนเฟอเรนซ์ปีล่าสุด มี AS โรม่านั่นแหละ อดีตยักษ์ใหญ่แต่ปีนี้ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ในขณะเดียวกันอัตแลนตาผ่านสปอร์ติ้งลิสบอนของอโมริมมาผ่านโอลิมปิกมาร์เซยอดีตแชมป์ยูโรเปียนผ่านลิเวอร์พูลมา ก็เหมาะสมนะ ถ้าจะพูดถึงว่ามันจะต้องพ่ายแพ้ในวันนี้ สถิติ 51 นัด ในการไร้พ่ายถ้ามันจะจบลงวันนี้ ผมว่ามันสมศักดิ์ศรีแล้ว และมันเป็นการยกความกดดันออกจากบ่าออกจากไหล่ออกจากหลัง เพื่อเดินทางเข้าสู่นัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ อีกแมตช์สุดท้ายที่คุณจะได้แก้ตัว จริงๆไม่ต้องแก้ตัวด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ได้ทำผิดอะไร ความไม่แพ้ก็เป็นสิ่งหนึ่งของ เกมการแข่งขัน ผมว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นต้องปรบมือชื่นชมนักเตะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทั้งทีม จบเกมแล้วทุกคนพ่ายแพ้ครับ ผิดหวังแน่นอนในเกมเราเห็นความหัวเสีย แต่จบเกมแล้วพวกเขามาตบมือครับ ยืนปรบมือเข้าแถวปรบมือให้กำลังใจ ให้เกียรติผู้ชนะครับ อันนี้ครับคือสิ่งที่ความสวยงามของฟุตบอล ถ้าชนะได้ก็ต้องแพ้ให้เป็นครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย แล้วเหลือนัดสุดท้าย เรามาลุ้นกันว่า ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะทำสถิติไร้พ่ายในเยอรมันได้สำเร็จหรือเปล่าอ่ะตอนนี้ถือว่าพลาดไปสำหรับการไร้พ่ายทริปเปิลแชมป์ครับ แต่ในเยอรมันบุนเดสลีกานี่ไร้พ่ายไปแล้ว ถ้าสามารถชนะไกเซอร์สลาวเทนในศึกเดเอเบโพคาวนัดชิงได้ครับ วันที่ 25 พฤษภาเนี่ย ก็จะเป็นไร้พ่ายในบอลถ้วยเยอรมันถ้วยนี้อีกด้วย เท่ากับว่าทั้งบุนเดสลีกาทั้งเดเบโพคาวเนี่ย พวกเขาจะไร้พ่ายทั้ง 2 ถ้วยเลย นี่ก็ยิ่งใหญ่สุดๆแล้วครับ แล้วเชื่อเลยว่าสถิติไร้พ่ายติดต่อกัน 51 นัด ไม่มีใครทำลายได้ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน พวกคุณคือตำนานแล้ว นี่ต่างหากครับ ที่ต้องยอมรับความจริง เพื่อนๆพี่ๆคิดยังไงครับ คิดว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะสามารถชนะไกเซอร์สลาวเทนได้หรือเปล่าครับ พูดคุยกันหน่อยนะ พูดคุยไม่จุใจไปคุยกันต่อในไลฟ์สดครับ มีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับ Sportbar News Live นะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ กับทีมที่จริงๆแล้วผมต้องขอคารวะในฤดูกาลนี้ของพวกเขาเลยนะ นี่คือการพ่ายแพ้นัดเดียวของฤดูกาลนี้กับทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สวัสดีครับ